สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับอย่างที่ผมทดลองแล้วผมก็อัดไป 2-3 วิดีโอแล้ว ถามว่า ผมวันนี้ผมจะเปลี่ยนค่า VOX ใหม่นะครับ ผมไปที่หน้าห้อง Echo ครับ นะผมยังไม่ได้เปิด VOX นะ นี่คือยังไม่เปิดนะครับ วิดีโอมันอาจจะมัวหน่อยนะ ไม่เปิดนะครับ ท่านที่เคยสั่งกล่องผมไป ทำตามผมก็ได้ แล้วก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมเองก็ได้นะ ของผมไม่ fix นะ ท่านไปปรับแต่งเองนะครับ ท่านไปที่จุด3จุดครับ ไปที่ตัวเลือกครับ นะครับโอเคเลื่อนขึ้นไปนะ ไปที่ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ ปุ่มกดเพื่อพูดครับ แล้วก็ปุ่มบล็อกครับ นะโอเคนะครับ ผมตั้งไว้ที่ปานกลางนะ ตรงนี้ตรงปานกลาง2แถวนี้ปานกลางเลยนะครับ ปานกลางนะครับ ส่วนเวลากระตุ้น VOX ผมตั้งไว้ที่200 100 ก่อนเดิมเนี่ยผมตั้งไว้ที่100บนพันล่าง ผมเปลี่ยนเป็น200บน100ล่าง ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่สูง ผมไม่ได้ตั้งปานกลางนี่ผมเปลี่ยนใหม่ อันนี้ผมตาม step นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าทำไมผมตั้งแบบนี้นะครับ ท่านลองดูนะครับ ถ้าท่านเปิด VOX นะ ปกติเนี่ย เวลาเราเคาะอะไร เวลาเราเคาะโต๊ะ ที่มันใกล้ๆนะครับ หน้าจอเนี่ย มันจะ VOX ไปเลย นะครับ นี่คือการไม่ให้มัน VOX ไปก่อนเองนะครับ เนี่ย มันไม่ได้กดไม่ได้วิ่งเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมเอาหน้าจอผม test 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 ผมเอาปากผมไปพูด มันก็ยังไม่ไปเลยนะครับ ก็ฝากนะครับ เราไปตั้งกันดูนะ แล้วส่วนค่าวิทยุก็ระดับ 4 ก็ได้นะครับ หรือท่านจะเป็นตั้งให้มันมากกว่านี้ก็ได้นะครับนะ ลองดูนะประมาณนี้นะครับนะ การตั้ง VOX แบบใหม่นะครับ แบบใหม่นะครับ ก็คือให้มันเพื่อไม่ให้มีเสียงอะไรแล้วมันกด VOX ไปเองนะครับ ล็อกมันเพื่อให้มันต้องมีอะไรมาสัมผัสจริงๆ เข้าใกล้จริงๆ มันถึงจะ on แล้วกดคีย์ไปให้ เพื่อการวิทยุเนี่ยกดคีย์แล้วส่งไปเองนะครับ ส่วนวิทยุเนี่ยท่านก็ต้องพยายามจะเข้าโทนไว้ อย่าให้มันเสียงอื่นมารบกวนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกดคีย์ส่วนภายนอกท่านตั้งตามนี้ผมคิดว่าได้นะครับ โอเค แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ